สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษานะคะ ประจำวันพุธที่ 27 เมษายน 2565 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแห่งแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ย้ำรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน พร้อมดึงเด็กกลับมาเรียนหนังสือค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมด้วยนางพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และคณะผู้บริหารกระทรวงพม.ลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเพื่อเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาด ซึ่งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแห่งแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพร้อมทั้งมอบความช่วยเหลือต่างๆตามภารกิจของกระทรวงพม.อาทิเงินช่วยเหลือผู้ประสบปัญหากรณีฉุกเฉินจำนวน 33 ครอบครัวค่ะ เงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจำนวน 10 ครอบครัวและนมผงสำหรับเด็กจำนวน 20 ครอบครัวค่ะ โดยนายจุติได้กล่าวว่าอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นพื้นที่ที่มีความยากลำบากค่ะเพราะตั้งอยู่บนภูเขาชาวบ้านจึงเพาะปลูกกระเทียมและหอมแดงเราจะทำให้พื้นที่นี้มีมูลค่าผลิตสินค้าและแปรรูปให้ได้ค่ะ โดยศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือประชาชนที่มีความยากลำบากมีปัญหาทางสังคมและเศรษฐกิจโดยจะช่วยให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงการบริการของศูนย์แห่งนี้ให้ได้ ทางรัฐบาลนะคะมีนโยบายแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าโดยในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีนโยบายว่าอยากให้ดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือนและความยากจนของประชาชนรวมไปถึงเรื่องของการศึกษาค่ะเพราะมีเด็กนักเรียนอีกหลายแสนครอบครัวที่ไม่ได้เรียนหนังสือเราต้องผลักดันให้เด็กเหล่านี้กลับไปเรียนหนังสือให้ได้ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลมีกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้กู้ยืมเงินโดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันสำหรับเด็กที่ไม่มีเงินเรียนสามารถไปขอเงินสนับสนุนได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้ว่าถ้าใครอยากเรียนแต่ไม่มีเงินเรียนรัฐบาลจะช่วยให้ได้เรียนหนังสือเพราะรัฐบาลอยากให้เด็กทุกคนนั้นมีโอกาสและมีอนาคตค่ะ